สวัสดีตอนเช้าค่ะ เมื่อนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณวรรณา นาคะรัตนากรนะคะ ท่านได้เอา น้ำผึ้งนะคะขนมนะมาฝากหมอหน่อย หลายอย่างนะคะ ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณนฤมล ไกรธีรวุฒินะคะ ท่านได้ตุ๋นรังนกด้วยตัวท่านเองนะคะ เอามาให้หมอหน่อยบำรุงหมอหน่อย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หมอหน่อย เมื่อเช้านี้หมอหน่อยฟังข่าวนะคะ ฟังข่าว หลังจากที่เราได้ฟังเรื่อง รีสอร์ทที่ จังหวัดตราดใช่ไหมที่เกาะกูดอะไฟไหม้นะคะเป็นไม้นะเป็นไม้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะที่สุพรรณบุรีนะคะไฟไหม้เป็น บ้านอายุ100กว่าปีแล้วนะคะ อายุ100กว่าปี แล้วก็เขาก็สร้างเพิ่มมาอีกหลังหนึ่ง ประมาณสัก40ปีนะคะเชื่อมกันเป็นสองหลัง แต่ไฟไหม้ไฟช็อตคือ หมอหน่อยมีความรู้สึกว่า ไม้เนี่ยนะคะถ้ายิ่งนานยิ่งอายุมันนานๆนี่นะคะ ไม้มันจะแห้ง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 มากเลยนะคะแล้วถ้าเกิดอะไรนิดเดียวเท่านั้นเอง มันก็จะเกิดไฟไหม้แบบ ลุกโชติช่วงเลยนะคะ เจ้าของบ้านเขาเอาไอ้ น้ำยาดับเพลิงไปฉีดไม่ทัน เพราะว่ามันไฟมันโหมลุกขึ้นมาแบบชนิดที่ว่าน้ำยานี้ก็ดับไม่ทัน น้ำยาที่ดับไฟนะคะก็ดับไม่ทัน เพราะมันไม่พอ เนี่ยไม้เนี่ยสำคัญที่สุดเลยยิ่งอายุมากๆยิ่งนั้นยิ่งอยู่หลายๆปีเป็นร้อยๆปีเนี่ยหมายถึงว่ามันแห้งไงมันแห้งแห้งแห้งด้วยจนมันน่ากลัวนะคะก็ต้องระวังกันด้วยเพราะเรื่องฟืนไฟเนี่ย สังเกตเลยจะเกิดไฟไหม้เนี่ย แบบ ง่ายๆก็คือบ้านเก่าทรงไทยเขาบอกสวยมากเลย ที่สุพรรณบุรีอะนะคะสวยมากก็ไหม้ไปนะคะแต่เป็นอุทาหรณ์ที่ว่าบ้านทรงไทยหรือบ้านไม้เก่าๆไม้โบราณเนี่ยเราต้องดูแลรักษาดีๆเลย เสียวมากเลยเรื่องไฟเนี่ยนะคะ ทีนี้ พอเรามาพูดถึง ข่าวอีกข่าวหนึ่งก็คือ เราหลายท่านจะทราบหลายท่านอาจจะไม่ทราบก็ได้นะคะว่ารถพยาบาลเนี่ยนะคะรถพยาบาล รถฉุกเฉินเนี่ยนะคะ เวลาเปิดไฟเลนเปิดไฟขอทางแล้วเนี่ย ไฟรถประเภทนี้นะคะจะฝ่าไฟแดงได้ นะคะจะฝ่าไฟแดงได้ ทีนี้ ปรากฏว่า รถ พยาบาลคันเนี้ยนะคะ ก็ฝ่าไฟแดง ฝ่าไฟแดงแต่นี่รถอีกฝั่งหนึ่งเป็นไฟเขียว นะคะออกมา ก็ทำให้รถพยาบาลชนกัน กับรถตรงนั้นนะคะเสร็จแล้วปรากฏว่า รถพยาบาลเนี่ยพลิกคว่ำ นะคะพลิกคว่ำ แล้วทีนี้ ปรากฏว่า ทั้ง3คนในรถพยาบาลเนี่ยกระเด็นออกมานอกรถ นะคะ หนึ่งที่บาดเจ็บนะคะทั้ง3คนบาดเจ็บหมดแหละ1คนขับรถ2เวรเป นะคะ พนักงานเปเวรเป3คนไข้ที่อยู่ในนั้นแล้วเป็นอะไรรู้ไหมเป็นโควิด นะคะความที่ว่าเป็นโควิดใช่ไหมปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ต้องใส่ชุด PPE มานะคะมาคอยมาช่วย นะคะเดี๋ยวนี้ รถพยาบาลถึงแม้ว่าจะมี สิทธิ์ที่จะฝ่าไฟแดงได้นะหมายถึงว่าก็ควรที่จะชะลอดูซ้ายดูขวาด้วยเพราะบางครั้งเนี่ย รถฝั่งไฟเขียวเนี่ย นะคะเขาก็ไม่ทันระวังแต่การที่เรามีสิทธิ์ที่จะฝ่าไฟแดงได้เนี่ย ทางเราก็ต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่า มันเป็นการที่มันต้อง อยู่ในจุดที่อันตรายอะนะคะอยู่ในจุดที่อันตรายจึงทำให้ เกิดอุบัติเหตุขึ้นซึ่ง ก็แทนที่จะเร็วนะมันก็กลายเป็นบาดเจ็บซ้ำเพิ่มเติมเข้าไปอีกอย่างเงี้ยนะคะมันเนี่ยก็ฟังแล้วก็ ก็น่าจะมาคุยให้ ทุกท่านได้รับทราบกันว่ามันต้องระวังอะ ทางเราไฟเขียวแต่เราก็ต้องดูด้วยว่าไอ้ตรงไฟแดงมันมีรถฉุกเฉินไหมส่วนมากเวลาเราเจอไฟเขียวเราก็จะรีบๆไปใช่ไหมคะอันนี้คนที่มีสิทธิ์ฝ่าไฟแดงเช่นโรคฉุกเฉินเนี่ยควรจะต้องระวังกว่านี้นะคะระวังกว่านี้มันจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นแบบนี้นะคะแล้วเนี่ย ข่าวอีกข่าวหนึ่งที่ว่า รถ นะ มีคนหนึ่งเป็นรถ ปาเจโร่หรืออะไรเนี่ยไฟป้ายแดงนะ ติดโควิดลูกติดโควิดก็โกหกแม่นะฮะว่าจะไปกักตัวเป็นโควิดเสร็จแล้วก็รับเพื่อนอีก3คนเนาะไปดื่มเหล้ากันที่ทะเล นะคะไปดื่มเหล้ากันที่ทะเลปรากฏว่าเจออุบัติเหตุ นะคะแล้วเพื่อน3คนไม่ทราบว่ารู้หรือเปล่าว่ามีเพื่อนคนที่ขับรถเนี่ยเป็นโควิดนะคะเสร็จแล้วปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุ นะ รถเละทั้งคันเลย ปรากฏว่าคนน่ะไปช่วย นะคะไปช่วยโดยที่ไม่รู้ว่า คนนี้เป็นโควิดหรือเปล่า เห็นไหมคะช่วยกันสุดท้ายมาคนที่ไปช่วยน่ะก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหมดเลย นะคะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหมดเนี่ยคนเรามันไม่มีจิตสำนึกอะนะคะว่าเป็นโควิดแล้วจะไปกักตัวดันรับเพื่อนนะคะไปกินเหล้าไปดื่มเหล้านะคะเป็นโควิดยังไปดื่มเหล้าดื่มเหล้าเสร็จพอไปเกิดอุบัติเหตุทำให้คนที่เขาปรารถนาดีอ่ะและหวังดีกับเราอ่ะจะต้องมาบาดเจ็บกับเราอย่างเงี้ยจะต้องมามีโอกาสติด โควิดกับเขาหรือเปล่านะบางทีมันได้คนที่มันสมองมันน้อยอะนะมันก็เลยกลายเป็น ทำให้คนอื่นเนี่ย
ขณะนี้เวลา 6 โมงเช้า
ได้เดือดร้อนกันไปหมดเลย นะแล้วคนที่เขามีน้ำใจช่วยต่อไปนี้นะมันจะกลายเป็นว่าเวลาเรามีไปเจออุบัติเหตุท้องถนนเนี่ยนะ อย่าไปว่าเขาใจดำเลยว่าเขา ดูดายเขาไม่ช่วยหรือเขาอะไรอย่างนี้นะบางครั้งนะ คนก็ต้องระมัดระวังละอุ้ยเป็นโควิดหรือเปล่า ติดโควิดหรือเปล่าเนี่ย มันจึงทำให้สังคมเนี่ย <coughs> แล้งน้ำใจกันไป นะคะเช่น บางครั้งเนี่ยนะถ้าเราดูข่าวเมื่ออดีตก่อนๆเนี่ยนะ ก็จะมีคน มาโบกรถ นะขอความช่วยเหลือ นะโบกรถขอความช่วยเหลือ รถก็จอด ขอความช่วยเหลือก็ รับช่วยเหลือปรากฏว่าขออาศัยรถไปหน่อยนะเพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ไม่รู้แหละนะคะก็ขึ้นรถเข้าไป สุดท้ายก็ไปจี้ปล้นเขา นะคะอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยกลายเป็น น่ากลัวนะคะมันจะกลายเป็น อย่างเวลาหมอหน่อยไปต่างจังหวัดนะ เวลาเขามาโบกรถ ขอความช่วยเหลือมีนะคะมีแต่เราไม่จอดนะ เราไม่จอด เราไม่ได้ว่าเราแรงน้ำใจแต่เราเป็นผู้หญิงแค่สองคน เรากลัวว่าจะมีการมา อะไรกับเราหรือเปล่าเราไม่รู้ไงนะคะบางครั้งเนี่ย การมีน้ำใจถ้ามีน้ำใจผิดที่ผิดทางผิดคน มันก็เกิดโทษทันทีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะเดี๋ยวนี้สังคมปัจจุบันเนี่ย <coughs> เราก็ต้อง มองซ้ายมองขวาให้ดีนะคะว่า เราควร จะอย่างไรแค่ไหนนะคะบางครั้งเนี่ยมันเคย ช่วยเหลือคนไปนะคะช่วยเหลือคนไป ช่วงโควิดนี่แหละนะคะช่วยเหลือคนไป เสร็จแล้ว ปรากฏว่า พอช่วยไปเสร็จแล้วเขาก็ จะสร้างความเดือดร้อนให้เรา นะคะจะขอความช่วยเหลืออย่างอื่นอีก นะในสิ่งที่ผิดกฎหมาย นะ มีคนจะไล่จับอะไรเขาอะไรอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ขอความช่วยเหลือ อะไรหมอหน่อยอย่างเงี้ยนะคะหมอหน่อยก็ปฏิเสธไปว่าไม่สะดวกนะคะพอเราช่วยเหลือหนึ่งก็มาขอสองขอสองหลังจากนั้นก็ขอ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  นะแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังขอนะคะแต่ว่า หมอหน่อยพิจารณาแล้วก็ รู้แล้วว่าคนคนนี้ ประเภทนี้เราก็อย่าไปยุ่งนะคะเพราะว่ามันไม่จบไม่สิ้น แล้วก็ บางครั้งก็มีเรื่องเกี่ยวกับว่าจะต้องหลบหนีหลบอะไรอย่างเงี้ยหมอหน่อยก็ไม่ใช่คนประเภทแบบ สนับสนุนให้คนทำผิดนะคะก็เอาเป็นว่าใครทำกรรมทำเวรอะไรไปก็ควรจะก้มหน้ารับกรรมไป นะคะไม่ใช่เอากรรมเวรอันนั้นอันนั้นมาป้ายเราเปื้อนเราทำให้เราได้มีราคีไปด้วยในส่วนนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ใช่คนเราทุกคนเนี่ยนะคะต้องมีเมตตามีกรุณาเราต้องมีนะคะแต่ว่า คำว่าเมตตากรุณาเนี่ยนะมันจะต้องไม่เป็นเพศภัยถึงตัวเราด้วยนะคะแล้วก็ต้องเมตตาแบบให้เขารู้จักผิดรู้จักถูกนะคะบางคนเนี่ยไม่รู้จัก บางคนทำผิดจนชินนะ ทำผิดจนชิน แล้วจนไม่รู้ว่าความผิดนั้นคือผิด นะเป็นสิ่งที่ลบ นะก็เอามาเชิดชูเป็นสิ่งที่ทำเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่บวกเวลาพูดมาเนี่ยมันเนี่ยสะดุ้งเลยเฮ้ย อะไรอ่ะ บางทีเขาพูดในสิ่งเขาทำผิดจนเขาชินไงจนเขาไม่รู้ว่าสิ่งผิดนี่คือสิ่งผิด นะคะ บางทีพูดไป เขาพูดเป็นสิ่งที่ถูกถูกถูกมันเนี่ยเขางงบางทีมันเนี่ยงงนะ แล้วก็พูดสิ่งถูกเป็นสิ่งที่ผิดหมดเลยเป็นสิ่งที่ไม่ดีเฮ้อมันเนี่ยก็งง นะอะไรอย่างเงี้ยคือ บางครั้งเนี่ยเราคุ้นชินนะคะกับสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยจนคิดว่าสิ่งไม่ถูกไม่ต้องคือสิ่งถูกต้องจึงทำให้เราสับสน จึงทำให้เราสับสนนะคะก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะเราก็ต้อง ทำบุญ นะทำบุญเยอะๆให้พระให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ช่วย ชำระล้างจิตใจเราที่หม่นหมองนะคะที่มืดมนเนี่ยนะให้ใสสะอาดให้แสงสว่างเนี่ยบังเกิดขึ้นในใจ นะคะเพื่อที่ทำให้ เราเนี่ยนะคะพบแต่ความโชคดีเนี่ย เพราะบางทีเมื่อไหร่เจอคนบางคนเนี่ยเขา จะพูดจาอะไรมันพอพูดไปแล้วมันผิดแผกแตกต่างจากคนทั่วไปอ่ะ นะคะผิดแผกแตกต่างไปเยอะเลย นะคะเราก็ข้องใจกังขาตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเขาเป็นอย่างนี้ทำไมเขาเป็นอ๋อ ก็คงจะพูดไปตาม ความคิดของเขาที่มันมืดมนอะนะคะ เราก็ต้องอาศัยพลังของความศักดิ์สิทธิ์อะอธิษฐานช่วยเขา ขอให้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองคนคนนี้นะคะ ให้สมองเขาเนี่ยอย่าคิดไปในทางที่ผิดๆเลยนะคะ หมอหน่อยพูดเรื่องน้องแตงโมหลายต่อหลายครั้งนะคะ ว่าไม่เป็นไรหรอก หมอหน่อยเชื่อมั่นนะคะ ว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เรียกร้องความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมนะคะ และตอนนี้นะคะ คุณแม่น้องแตงโมก็ได้อายัดศพนะคะ ให้พิสูจน์ ชันสูตร พิสูจน์ ชันสูตรต่อไปอีกนะคะ แล้วก็พวก FC ต่างๆ แฟนคลับของน้องแตงโมนะคะ ก็กำลังออกมาเรียกร้องความยุติธรรมนะคะ ให้กับน้องแตงโม เพราะฉะนั้นพวกเราอยู่สบายใจสบายใจนะคะ คอยดูข่าวข่าวนะคะ ว่าสถานการณ์จะเป็นไปอย่างไรนะคะ ก็ต้องลองดูต่อไป ตำรวจท่านบอกว่าอย่าใช้ความรู้สึกเป็นตัวตัดสินนะ เราก็จะขอพยานหลักฐานนี่แหละเป็นตัวตัดสินนะคะ และส่วนสงครามนะคะ ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะ ก็คอยดูกันต่อไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอะนะคะ แต่นักวิชาการบางท่านนะคะ ก็บอกว่าโอกาสที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 เนี่ย เป็นไปได้น้อยมากนะคะ แต่มันก็น่าหวาดกลัวเนาะ เพราะว่ามีการรับจ้างนะ การรับจ้างเข้ามาต่อสู้มารบละนะ แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ย ก็กลายเป็นเหมือนกับว่าจะบานปลายออกไป จะบานปลายออกไป แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองดูนะ ลองดูสถานการณ์ต่อไปว่ามันจะบานปลายแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เราดูข่าวทีหนึ่งนะคะ พวกตลาดหุ้นนะ ตลาดการลงทุนต่างๆ ตอนนี้ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะ มากๆเลย ต่อให้วันที่ 16 นะ ต่อให้วันที่ 16 เจอโรม พาวเวลนะ เฟด ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะคะ จะขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไปอีก 0.25 เพื่อจะลดความร้อนแรงของเงินเฟ้อมาเนี่ย ก็ว่ามันก็ยังไม่ได้ผลมากมายหรอกนะคะ แค่ค่อยๆเริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะ เงินเฟ้อก็ยังคงจะประมาณเฟ้อๆอยู่อย่างนี้แหละนะคะ เพราะว่าน้ำมันมันราคาสูงนะคะ จึงทำให้สินค้าทุกอย่าง ค่าขนส่งทุกอย่างแพงนะ แล้วก็โดนอะไรต่างๆ ก็ต้องเดินทางอ้อมกันนะคะ สายการบินอะไรก็ต้องอ้อมก็อ้อมกันหมดเลยนะคะ น่านน้ำอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้วิ่งทางตรงเหมือนปกติ เนี่ย ทำให้การใช้จ่ายต่างๆ ค่าน้ำมงน้ำมันก็สูงขึ้นนะคะ ก็ต้องระวังละ ตอนนี้สินค้าทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรที่จะถูกนะคะ มีแต่แพง แพง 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 แพงนะคะ เราก็ต้องระวัง กระทบจริงๆ เลยนะ แต่สิ่งที่ขออย่างเดียวเลยค่ะ ขอให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไทย ผู้บริหารประเทศไทยนะคะ ขอให้ทำตัวนิ่งๆ ไม่เลือกข้าง ขอให้เห็นใจประชาชนตาดำๆ อย่าชักศึกเข้าบ้าน อย่าทำให้ประชาชนไทยเดือดร้อนนะคะ พวกเราทุกวันนี้เราก็จะแย่อยู่แล้ว ทำมาหากินก็แย่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าอย่าชักศึกเข้าบ้าน อย่าให้เหตุร้ายเข้ามา เพราะตอนนี้บ้านเราก็ร่มเย็นเป็นสุขดีนะคะ เรื่องภัยรอบตัวเนี่ย ต่างประเทศเนี่ย มันก็สงบดีอยู่นะคะ เพียงแต่เรากำลังแก้ปัญหาเรื่องชีวิตที่ดำรงสู้กับโควิดนี้นะคะ กำลังต่อสู้กันอยู่ ก็ขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเราเนี่ยนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ อย่าเลือกข้าง แล้วก็อยู่นิ่งๆ กันให้หมดเลยนะคะ อย่าได้ เพราะประเทศเรามันประเทศเล็กไงนะคะ อย่าได้ให้ใครมาดึงให้เราไปเลือกข้างกับใครเลยนะคะ เพราะประชาชนจะเดือดร้อน เราเป็นประเทศกำลังพัฒนา เราก็ไม่ได้มีตังอะไรเหลือเฟือนะคะ ก็น่าเห็นใจเนาะ ประชาชนแต่ละประเทศที่เดือดร้อนเกิดสงครามเนี่ยนะคะ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ต้องมาล้มหายตายจากกันไป พลัดพรากกันไปนะคะ ลำบากกันมากมายนะคะ ก็ขอให้บทสวดมนต์เป่าเชี่ยนนะคะ ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ให้มันสงบลง วันนี้ดีใจหลายท่านสวดเป่าเชี่ยนพร้อมหมอหน่อยนะคะ ก็มาสวดพร้อมกัน Namo Setriya Tivīkānaṃ Sāva Tathāgatānaṃ Om Pūvei Pavana Vāle Vācale Vācate Culu culu Talā talā Sāva Tathāgata Dhātu Dhāle Paṭimā Pavāti Lāya Vāle Mūtule Samala Tathāgata Tāma Cakāla Pūla Vātana Vājili Pūti Manta Alaṅkāra Alaṅkārati Sāva Tathāgata Atisetiti Buddhāya Buddhāya Buddhi Buddhi Buddhiyā Buddhiyā Sambuddhāni Sambodhāya Carā carā carantu Sāva Avalānāni Sāva Appavekāti ฟูลูฟูลู ซาวะ สุกะเวกาติ ซาวะ ตาถกตะ กาลีตายะ วาจีรีนิ สัมปะละ สัมปะละ ซาวะ ตาถกตะ หูเฮยะ ตาลานิ พุตติ สุพุตติ ซาวะ ตาถกตะ อติเสติตะ ธาตุ กาเบ สวาหะ สมายะ อติเสติเต สวาหะ ซาวะ ตาถกตะ กาลีตายะ ธาตุ มูเตลิ สวาหะ สุปุระติสสิตะ สตูปิ ตาถกตะ อติเสติเต ฮูลูฮูลู หงหง สวาหะ โอม ซาวะ ตาถกตะ อูซือนิสะ ธาตุ มูเตอานิ ซาวะ ตาถกตะ สตาตุ เวยปูชิตะ อติเสติเต หงหง สวาหะ หมอหน่อยขออนุโมทนาบุญนะ กับคุณต้อยชลินพันธ์ แล้วก็คุณเพชรพรนะคะ ที่ไปแสวงบุญคราวนี้ ก็ได้ส่งมาในคณะ ก็ไปได้หลายวัดแล้วนะคะ ห้าหกวัดละนะคะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยจริงๆ เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข โอเคค่ะ